Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look
อีกสองป้อมแล้วก็ป้อมใหญ่อีกหนึ่งป้อมเลยค่ะ
การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่
แล้วเหมือนจะเป็นการบุกขึ้นมาไหลไปจะดันมีแขกกันในฝั่งกระบี่ของเราและโดนทุบไปบาบาลอนสามารถเก็บตัวน้องฉีไปได้แล้วอมต่อจังหวะนี้น้องสู่ธรณีเข้าไปในฝั่งกระบี่ของเรามันจะโดนกดอย่างยาวชลบุรีกดเข้าไปเปิดซิโรเข้าไปเอาน้องรูอี้จังหวะนี้แล้ววิคีล่าแค่บุกลากรเดียวเท่านั้นแล้วเหมือนจะเน้นป้อม
40 ฉลามเยาวชนเกมนะครับวันนี้เข้าสู่ วันที่ 7 ของการชิงชัยครับวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568 นะครับ ก็ชิงกันทั้งหมด 54 เหรียญทองครับเกมอาจจะไม่ดุเดือดเท่า ในช่วง 6 วันที่ผ่านมานะครับ
อย่างเดียวสามารถเก็บไปได้ในฝั่งของชลบุรีฮะในแมตช์เกมแรกอ่ะ
แต่ว่าก็สนุกสนานเข้มข้นใน ทุกๆชนิดกีฬาที่มีการแข่งขันกันนะครับ วันนี้เราพาไปชม 2 ชนิดกีฬาครับ เริ่มกันที่ศรีราชาฮอลล์นะครับ ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชาเป็นการแข่งขันกีฬา e-sport ครับ
เหมือนจะชุลมุนกันที่เลนกลางสามารถเก็บป้อมกลางของกระบี่ไปได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะแมตช์
ก็เริ่มด้วยพิธีเปิดการแข่งขันนะครับก็มีผู้บริหารสมาคมกีฬา e-sport แห่งประเทศไทย
สกิลหยอกเข้าไปทีหนึ่งแล้วโป๊ะไปค่ะในฝั่งน้องเดียน่าของเราค่ะ กระบี่ก็
คุณสันติโหลทองครับ
เก็บในเลนกลางกันไปต่อได้ดีเลยค่ะเพราะว่าชลบุรีก็พยายาม
พร้อมด้วยกรรมการบริหารรวมถึง ฝ่ายบริหารของ
ดันเลนบ้านของกระบี่ด้วยเช่นกันค่ะแล้วป้อมล่างแตกไปที่เรียบร้อยค่ะฝั่งกระบี่ค่ะ
จังหวัดชลบุรีครับเข้าร่วมในพิธีเปิดนะครับ ซึ่งในปีนี้มีนักกีฬาเยาวชนชายหญิงเข้าร่วมแข่งขันถึง 347 คนนะครับ ใน 8 เหรียญทองที่มีการชิงชัยกันในวันนี้ โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น ROV ชายหญิงแล้วก็ผสมนะครับ Street Fighter ชายหญิงแล้วก็ผสม แล้วก็มา FC ออนไลน์นะครับ ชายและหญิงครับ 8 ประเภทด้วยกันนะครับ เรียกว่าบรรยากาศสนุกสนานเข้มข้นในทุกๆคู่ที่ขึ้นทำการแข่งขันเลยนะครับ
เสียงปรบมือค่ะ
บรรดาแฟนกีฬา e-sport ก็ชมกันสนุกแล้วก็
อยู่ในช่วงต้นเกมค่ะฝั่งชลบุรีค่ะจะเป็น
บรรยากาศค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าอยู่ใน
ซ้ายมือค่ะ
ศรีราชาฮอลล์แห่งนี้ครับ ติดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ชมกันไปเชียร์กันไปครับ ถ้ามีเวลาว่างก็ออกไปเดินเล่นภายใน ศรีราชาเซ็นทรัลศรีราชาแห่งนี้ได้สบายๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ การแข่งขัน e-sport ครับ ซึ่งวันนี้ยังไม่เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับ แข่งกันแบบพบกันหมดนั่นเองนะครับ
เกมเนี่ยก็จะเป็นการ
จากนั้นครับเราจะไปต่อกันที่การแข่งขัน เทคบอลนะครับ แข่งขันกันที่โรงยิมตะกร้อภายในโรงเรียนกีฬา จังหวัดชลบุรีครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ต้องบอกว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในช่วงนี้ ถึงแม้จะแพร่หลายเข้ามามีต้นกำเนิดการแข่งขันเมื่อปี 2014 นี้เองนะครับ เรียกว่าประมาณสัก 10 กว่าปี แต่ว่าในปัจจุบันต้องยอมรับว่ากีฬาเทคบอลนั้น นักกีฬาไทยของเราทั้งชายและหญิงนะครับ จากการมีพื้นฐานกีฬาตะกร้อและฟุตบอลค่อนข้างดีทำให้สามารถปรับ มาเล่นในกีฬาเทคบอลได้ค่อนข้างดี แล้วก็โชว์ผลงานได้เป็นที่โดดเด่นนะครับในการแข่งขันระดับนานาชาติต่างประเทศคว้าแชมป์โลกมาในหลายรายการเช่นกันนะครับ รวมทั้ง ระดับเอเชียก็ไม่น้อยหน้านะครับทำผลงานได้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นในช่วงปลายปีนี้กับมหกรรมกีฬาซีเกมเรามีลุ้นค่อนข้างเยอะนะครับกับ4เหรียญทองที่จะมีการชิงชัยกันส่วนการแข่งขันในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ฉลามเยาวชนเกมนะครับวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบแรกอยู่นะครับสำหรับนักกีฬาทั้งประเภทเดี่ยวและก็ประเภทคู่นะครับ ก็แข่งกันแบบพบกันหมดในสายครับมาเริ่มกันที่ หญิงคู่ นะครับแต่ว่าทางเทคบอลศัพท์ทางกีฬาของเทคบอลเนี่ยจะเรียกว่าประเภทคู่หญิงนะครับ เรามาติดตามไพลินหมื่นคำและนพศรใจคำนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่เสื้อสีขาวนะครับ พบกับ2นักกีฬาเทคบอลจากบึงกาฬครับเสื้อสีแดงพิมยาสุวรรณใจกับธมนวันสองเมืองนะครับ ทางด้านคู่ของเชียงใหม่ครับ ไพลินหมื่นคำและนพศรใจคำเมื่อการแข่งขันปีที่ผ่านมาในราชบุรีเกมทั้งสองคนผนึกกำลังครับคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จครับในเกมวันนี้ก็โชว์ฟอร์มเหนือชั้นอีกเช่นกันนะครับเล่นแบบเรื่อยๆไม่ต้องเน้นมากมายนะครับแต่ว่าฟอร์มเหนือกว่าครับก็เอาชนะพิมยาสุวรรณใจกับธมนวันสองเมืองจากบึงกาฬไปได้นะครับน่าจะได้ลุ้นเข้ารอบลึกๆอีกเช่นเคยครับสำหรับ หญิงคู่จากเชียงใหม่นะครับแต่ว่าตามศัพท์ของเขาก็จะเรียกคู่หญิงนะครับ เอาละครับมาต่อกันที่คู่ชายครับ ในสาย C รอบแรกนะครับ ปฏิภาณปรีชาและกตัญญูโพทองครับของปทุมธานีเสื้อสีชมพู จะพบกับณัฐวุฒิจันทวงศ์และชิษณุพงศ์ พรหมเมืองนะครับ จากสุราษฎร์ธานีครับคู่นี้ปรากฏว่า2หนุ่มจากเมืองปทุมธานีนะครับก็โชว์ฟอร์มได้แข็งแกร่งเลยนะครับเห็น หน้าตาสดใสอย่างกตัญญูโพทองคนที่รูปร่างเล็กกว่าเนี่ยครับแต่ว่าฝีเท้าฉกาจฉกรรจ์มากนะครับรวมทั้งปฏิภาณปรีชาที่ฟาดได้หนักหน่วงรุนแรงทำให้เก็บชัยชนะเหนือณัฐวุฒิจันทวงศ์และชิษณุพงศ์พรหมเมืองจากสุราษฎร์ธานีไปได้2เซตรวด 12-4 และ 12-7 มาปิดท้ายที่การแข่งขันในรอบแรกของสาย A นะครับ เป็นคู่ระหว่างร้อยเอ็ดครับ โดย คู่ชายของร้อยเอ็ดส่ง2พี่น้องฝาแฝดนะครับพินเพลงแก้วจันเพลงและเพลงพินแก้วจันเพลงนะครับชื่อก็สลับกันนิดหน่อยแต่ว่าหน้าตาเหมือนกันทรงผมเหมือนกันครับต่างกันที่ถุงเท้าสีขาวกับสีดำเท่านั้นเองนะครับ พบกับ2หนุ่มจากสตูลครับ คทาวุฒิลาหมัดนะครับกับภัทรนันท์อิทถีนะครับ คู่นี้ครับ แสดงให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันเป็นทีมการเล่นอย่างรู้ใจกันของ2พี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพินเพลงและเพลงพินแก้วจันเพลงนะครับไม่ว่าจะการเล่นบอลแรกบอลตั้งรับจนกระทั่งการลุกการขึ้นฟาดนะครับเล่นมีความต่อเนื่องนะครับทำให้เอาชนะทางด้านของคทาวุฒิลาหมัดและภัทรนันท์อิทถีจาก สตูลไปได้นะครับ2เซตรวด 12-2 และ 12-2 นะครับนี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหวนะครับของ2ชนิดกีฬาที่นำเสนอในวันนี้ส่วนสรุปเหรียญทองนะครับผ่านมาถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับ แชมป์เก่าอย่างกรุงเทพมหานครครับ ก็ยังนำอยู่นะครับในวันที่ 7 ของการแข่งขันยังไม่จบวันดีนะครับตอนนี้มี 71 เหรียญทอง 67 เหรียญเงิน 76 ทองแดงเชื่อว่าการแข่งขันว่ายน้ำในช่วงเย็นนี้น่าจะทำเหรียญทองเพิ่มได้แน่ครับสำหรับกรุงเทพมหานคร ส่วนอันดับ 2 เป็นเจ้าภาพชลบุรีครับอยู่ที่ 64 เหรียญทอง 38 เหรียญเงิน 45 ทองแดงนะครับเหรียญทองตามอยู่ 7 เหรียญแต่เหรียญเงินนี่ห่างกันเยอะครับ อันดับ 3 เป็น เชียงใหม่ครับ 23 ทอง 29 เงิน 30 ทองแดงอันดับ 4 นครศรีธรรมราช 23 ทอง 5 เงิน 32 ทองแดงและอันดับ 5 เป็นสมุทรสาครครับแซงปทุมธานีขึ้นมาแล้วนะครับ 18 ทอง 11 เงิน 12 ทองแดงนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในช่วงวันที่ 7 ของการแข่งขันครับในฉลามเยาวชนเกมจังหวัดชลบุรีครับ ครับวันนี้ที่เรานำท่านผู้ชมมาติดตามนะครับก็จะเป็นช่วงของกีฬา e-sport นะครับแล้วก็เทคบอลซึ่งเทคบอลเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นกีฬาที่ประเทศไทยค่อนข้างมีความหวังสูงนะครับกับการครองตำแหน่งแชมป์โลกหรือว่าการแข่งขันรายการใดๆก็ตามที่จัดขึ้นเนี่ยนักกีฬาจากประเทศไทยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับที่ควรจะส่งเสริมอย่างยิ่งทีเดียวนะครับเอาอย่างไรก็ดีครับสำหรับบรรยากาศของการช่วงชิงเจ้าเหรียญทองเนี่ยยังคงต้อง ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครแชมป์เก่าหลายสมัยหรือว่าชลบุรีเจ้าภาพครับจะเบียดแซงได้ในช่วงท้ายนะครับช่วงนี้เวลาในการรายงานสดหมดลงแล้วนะครับก็ต้องมาติดตามบรรยากาศของการรายงานผลการแข่งขันนะครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ฉลามเยาวชนเกมกับสปอร์ตโซนโซนดีๆของคนรักกีฬากันต่อไปนะครับช่วงนี้ผมภูริพัฒน์จตุรพัฒน์ครับและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงรายงานผลการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ฉลามเยาวชนเกม ขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ จังหวัดชลบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เทศบาลเมืองชลบุรี สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรี ทุกส่วนราชการ เอกชน คณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ทุกท่าน และคณะนักกีฬาทั้ง 77 จังหวัด สถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬา ที่สปอร์ต 7 มูลนิธิกองทุนพัฒนาการกีฬา